น้องแนนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ
ไป เอาคัตเตอร์ดีไหม
เครื่องฉีดน้ำ Karcher
ขายชื่อ
Karcher ก็ล้างไม่ไหวต้องมีตัวช่วยมาช่วยสักนิดนึง เออโอเคเห็นเห็น เริ่มจาก ในกล่อง นี่ ก็จะมีอะไรมั่งเอ่ย มีล้อ เห็นไหมเนี่ยเห็นเนาะ มีล้ออึ๊บ แล้วก็มี อันนี้อะไรน่าจะเป็นมือจับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปืน โอเคให้มาสองอันเห็นไหมเนี่ยเห็นเนาะ อันนี้ อันนี้ปืน อันนี้ต่อ อ๋อโอเค
พ่อเขาจะยิงปืน
โอเคอึ๊บ อันนี้เป็น แปรงเอาไว้ขัดล้อรถ ใบรับประกันเอาเก็บไว้นี้ ข้อต่อ ก๊อกน้ำอันนี้ครับ คู่มือเอาไว้ในนี้ก่อน อ่า สายยาง น่าจะ หกเมตรครับอันนี้ อ่าฮะ ล้ออีกข้างนึงมีสองข้าง อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ กระบอกปืน อ่าอันนี้ก็มาถึงพระเอกของเรา ตัวเครื่อง Karcher อึบ โอเค ออกมาแล้วนี่ ข้างในก็หมดแล้วครับมีแค่นี้ สายก็น่าจะไว้ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเค อือฮึอย่างนี้ ประกอบก็ไม่น่าจะยากอ่ะก็ใส่นี่เข้าไป แก๊ป แล้วก็ล้อล้อก็มีสองข้าง ประกอบไปเลยดีกว่า ไม่น่าจะยาก ก็ใส่เข้าไป อืม นี่เข้ามา ล้อข้างขวา อืม เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นตัวที่ใส่ ไกปืน เรียกถูกไหม หืมอ๋อ ต้องคว่ำลงสิ ฮึบ อ่า นี่แค่นี้ ปืนประกอบ ไว้นี่ อ่า ที่ฉีด สองอัน นี่
สไตล์น่ารักอ่ะ
อึ๊บ อ่ะ โอเค อันนี้ อันนี้ไว้ไหนเนี่ย หมด
สไตล์น่ารัก มากๆตรงนี้ปะ
โอเค
ตรงนี้
มาดูรอบๆเครื่องอึ๊บ มาใกล้ๆก็จะมีอ่าอันนี้เขาเรียกอะไร
พอมันไม่เห็น
กระบอกใส่น้ำยา นี่กระบอกใส่น้ำยา แล้วก็มีสายใส่น้ำยา ตัวนี้ตัวเครื่องจะเป็น เค ทู สามร้อยหกสิบ Karcher มาดูด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น ที่เสียบสายยาง เปิดปิดเครื่องก็ตรงนี้ โอเค เดี๋ยว ทดสอบล้างรถกัน เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ โอเค วันนี้เราก็มา จะมาเริ่มล้างรถโดยใช้ไอ้เครื่อง ฉีดน้ำตัวนี้ Karcher แล้วก็ น้ำยาอะไรเอ่ยนี่ อันนี้น้ำยา Carine ซี วัน Nano Foam ผมสั่งมาทั้งชุดเลย ของ Carine ยี่ห้อ Carine ครับผม ก็อัตราส่วนผสมนะครับ ก็จะใช้ น้ำยาหนึ่งส่วน น้ำสี่ส่วน เดี๋ยวผมจะใช้ สองร้อยมิลลิลิตร กับน้ำเติมให้เต็มนี้ เขาจะมีสเกลบอกอยู่ ในนี้ โอเค ใส่น้ำยาก่อน มันจะหกเด้อ ได้ละสองร้อยขออนุญาตไปเติมน้ำก่อน โอเค เติมน้ำละ นี่ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ปิด โอเค แล้วก็เขาจะมี วิธีการใช้ก็คือการหมุนมาทางลบ ก็จะเป็นโฟมเยอะ ถ้าหมุนมาทางบวก ก็จะเป็นโฟมน้อย แล้วก็มีปรับ เดี๋ยวไปลองฉีดกัน วันนี้จะฉีดที่ Honda Brio ก่อน บาย โอเค อ่า นี่ก็ Honda Brio ของผม เดี๋ยววันนี้จะล้าง ลองดู ก่อนอื่นเราก็ มาประกอบเครื่องก่อน เอา ปลั๊กไฟอันนี้ยาวห้าหรือหกเมตร น่าจะห้าเมตรมั้ง น่าจะห้าเมตรเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กไฟข้างในนี้ อันนี้น้ำกินของมาลิอ่ะเดี๋ยวขยับมาทางนี้ก่อน ของหมาลิของหมาลิเอาไว้นี่ โอเคไหม เดี๋ยววันนี้ใช้น้ำก่อนนะลิ โอเคแล้วก็ ประกอบสายยางแรงดันอันนี้อึ๊บจะเป็นเกลียวอย่างนี้เราก็ ใส่เข้าไป แล้วก็ดันด้ามนี่ก็คือด้ามปืนของเขา ปึ๊บแล้วเราก็ล็อก อืม เสร็จแล้วล็อกเสร็จแล้ว ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาไล่ลมอันนี้ก่อนก็โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อปืนเอ้ยก๊อกน้ำเอ้ยต่อน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็มาไล่ลมก่อน นี่ฮะให้ลมหมด ขอบเอ่อ โฟมฉีดเข้าไปอันนี้ อืม เสร็จ แล้วเราก็จะฉีด อ่าปรับไว้ไม่ต้องสุด เอาสุดเลยเดี๋ยวลองดูสุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป เปิดออนสวิตช์ก่อนแค่นี้ก่อน โอเค อันนี้ก็ ลองเทสดูนะครับ พ่นให้ทั่วคันเลยแล้วกัน น้ำยาก็หมดไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็หนึ่งขวดก็ได้หนึ่งคัน ประมาณนั้นเดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่ง ไม่ถึงนาทีเดี๋ยวผมก็จะล้างออกแล้ว โอเค จาก ล้างเสร็จเราก็มาเช็ด โอเคน้ำยา ยังเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะจัดการกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ หลังจากล้างเสร็จเราก็มาเช็ดทำความสะอาดต่อ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับนอกจาก เครื่อง Karcher ของผมนอกจากจะล้างรถได้แล้วยังล้างมุ้งลวดได้หรือเปล่ามาดูมุ้งลวดของผม ความสกปรก หนาไปเลยครับมีแต่ขี้ฝุ่นเกาะคืบเลย เพียบ เปิดเครื่อง อืม เอาเข้าไป เลย ว้าว โอเคตากแดด อ่ะตากแดดก่อน มาดูนี่ ต่างกันเลยครับ สะอาดกิ๊บ นี่สุดยอด โอเคตากแดดก่อน ตากแดดก่อนตากแดดก่อน อืมเยี่ยม อึ๊บ ปิดเครื่องไล่แรงดัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ